สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประชุม แล้วก็สวัสดีที่ประชุมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็สัปดาห์หนึ่งผ่านไปไวมากเลยนะคะ เรากลับมา ที่โบสถ์นี้ในวันอาทิตย์อีกแล้ว วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะเข้ามานมัสการพระองค์ร่วมกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มสรรเสริญพระเจ้า หนูมีเรื่องเล็กๆมาแบ่งปันนะคะ ที่ประชุมเคยสั่งอาหารด้วยความหิวไหมคะ หลายคนเคยสั่งอาหารด้วยความหิวนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามักจะสั่งเยอะจนกินไม่หมดนะคะ ซึ่ง ที่พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าหนูคิดว่าการที่เราสั่งอาหารด้วยความหิวก็เหมือนกับการที่ เราปล่อยให้ความกลัวความกังวลปัญหาต่างๆในชีวิตที่มันเหมือนกับความหิวเนี่ย มาบดบังความจริงที่ว่าเราไม่ต้องสั่งเยอะขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันจะกินไม่หมด ความจริงในชีวิตเราก็คือเราไม่จำเป็นต้องกลัวขนาดนั้น เราไม่จำเป็นต้องกังวลไปก่อน เพราะว่าเรารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตของเรามีพระเจ้านะคะ และพระคุณของพระองค์ก็ เพียงพอสำหรับชีวิตของเราเสมอ เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์จะอยู่ในพระเจ้าค่ะ ขอที่ประชุมยืนขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เราจะเข้ามาอีกครั้งเพื่อ เปรมปรีในความ พระคุณความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตกับของเรานะคะ และเราไม่จำเป็นจะต้องเอาความกลัวมาบดบังการใช้ชีวิตของเราอีกต่อไป เรามาเต้นรำในบ้านหลังนี้ ให้ท้องถนนเปรมปรีทั่วกัน มวลมนุษย์กราบองค์พระเยซู นมัสการและอธิษฐาน คำสรรเสริญจากเสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ ชนทุกชาติ ไม้กางเขนที่เรารับแบกไว้ ขอให้เราเป็นแส งสว่าง พระสิริพระเจ้าเต็มท่วมท้น เหมือนดังน้ำในท้องทะเล คำสรรเสริญ คำสรรเสริญจากเสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ ชนทุกชาติฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 คำสรรเสริญจาก เสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ ชนทุกชาติ คำสรรเสริญจาก เสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ ชนทุกชาติ เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงน่ารักกับชีวิตเรานะคะ สำหรับทีมนมัสการของเราทุกคนก็เช่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะนมัสการด้วยเพลงถัดไป ก็อยากให้ที่ประชุมได้ลองฟังคำพยานสั้นๆ จากชีวิตของเราแต่ละคนเป็นเรื่องที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เริ่มจากเฮียโอ๊คค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อคืนก็นอนหลับเต็มอิ่มอย่างสบาย แล้วก็ตื่นแต่เช้าอย่างมีเรี่ยวแรงมานมัสการพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ หนูก็ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเช้ารถไม่ติดนะคะทำให้ได้มาเตรียมตัวก่อนนมัสการค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่ด้วยเสมอตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาเล่นดนตรีตอนเช้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่ได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เล่นดนตรีรูปแบบใหม่ครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่สมาชิกคริสตจักรแสงสว่างมาโบสถ์กันเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าแต่ละคนก็มีเรื่องให้ขอบคุณพระเจ้ากันแตกต่างกันไปบางเรื่องก็เป็นเรื่องเล็กบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเราลองสังเกตดีๆพระคุณของพระเจ้าไม่เคยขาดไปจากชีวิตเราเลยนะคะดังนั้นเราจะมาร้องเพลงสรรเสริญเพื่อขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณทั้งเล็กและใหญ่ในชีวิตของเราขอให้เราปรบมือไปด้วยกันค่ะ ไม่มีคำใดที่จะตอบแทนพระเจ้าของฉัน กี่หมื่นร้อยพันไม่มีสิ่งใดเพียงพอจะถวาย ตอบแทนสิ่งต่างๆที่พระองค์ช่วยให้ฉันพ้นความตายความหวาดกลัวความอายถูกตรึงทำลายที่ไม้กางเขนพระเยซูแบกไว้ สุดหัวใจฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงทั้งสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวันตลอดชีวิตขอบพระคุณพระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ เราร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่มีคำใดที่จะตอบแทนพระเจ้าของฉัน กี่หมื่นร้อยพันไม่มีสิ่งใดเพียงพอจะถวาย ตอบแทนสิ่งต่างๆที่พระองค์ช่วยฉันพ้นความตายความหวาดกลัวความอายถูกตรึงทำลายที่ไม้กางเขนพระเยซูแบกไว้ สุดหัวใจ ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงทั้งสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระอ งค์ ให้ทุกวันตลอดชีวิตขอบพระคุณพระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดสิ้นหัวใจ ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงทั้งสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวันตลอดชีวิตขอบพระคุณพระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียวที่ฉันรักสุดหัวใจ สุดหัวใจ ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรงทั้งสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์ ให้ทุกวัน ตลอดชีวิตขอบพระคุณ พระเยซูคริสต์พระเจ้าองค์เดียว ที่ฉันรักสุดหัวใจ ค่ะ สิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับแต่เรากลับได้รับ นี่คือความหมายของคำว่าพระคุณนะคะ เวลานี้ถ้าที่ประชุมท่านใดอยากจะนั่งลงสามารถนั่งลงได้นะคะ อยากให้เราลองใช้เวลานึกทบทวนถึง พระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะ หลายครั้งเราถูกคนรอบข้างถูกโลกนี้หลอกให้เรา มุ่งสนใจไปแต่ว่ามีใครบ้างที่รักเรามีใครบ้างที่ เป็นเพื่อนของเราโดยที่เราลืมไปว่า ในชีวิตของเราเนี่ยจริงๆแล้ว เรามีเพียงความรักจากพระเจ้าก็เพียงพอแล้ว เราที่เป็นคนบาปแต่เรากลับได้รับความการอภัย ทั้งที่เราไม่มีอะไรดีพอให้พระองค์ทรงอภัยให้เราแต่ว่าความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะเข้าใจ ไม้กางเขนความหมายของไม้กางเขนนั้นแสนล้ำค่ากว่าที่เราจะ นึกออก หลาย ๆ ครั้งที่เราอ่อนแอและล้มลง พระเจ้าก็ไม่เคยทิ้งเราเลย ไม่ว่าเราจะน่ารักหรือไม่น่ารัก พระองค์ก็พร้อมที่จะให้อภัยเราเสมอ พระองค์ไม่เพียงแต่จดจำชื่อของเราทุกคน เราไม่ได้เพียงอยู่ในแค่สายตาของพระองค์ แต่เราอยู่ในหัวใจของพระองค์ มนุษย์เราอาจหลงลืมกัน แต่พระเจ้าไม่เคยลืมเราเลยนะคะ พระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่เหลือเกินจนวันนี้ที่อยากให้ทุกคนได้มา ใคร่ครวญเนื้อเพลงเพลงนี้เพื่อขอบคุณพระองค์ พระองค์ประทับ ชื่อฉันอยู่ในพระทัย ส่องเห็นเงาฉัน อยู่ในพระเนตรพระองค์ ใช่เป็นเพราะฉัน นั้นดีเหนือใครใคร แต่โดยพระคุณ ที่พระองค์ประทานแก่ฉัน
อาจมีบางครั้ง ที่ฉันอ่อนแรงล้มลง ทรงอุ้มโอบฉัน ไม่เคยทอดทิ้งฉันไป ทรงโอบกอดฉัน ด้วยความรักยิ่งใหญ่ ความรักพระองค์ช่างล้ำค่าอัศจรรย์ พระองค์เพียงผู้เดียว คู่ควรคำสรรเสริญ พระเกียรติเป็นของพระองค์ กางเขนสำหรับฉัน นั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนาม เยซู
พระองค์ประทั ที่ฉันอยู่ในพระทัย ทรงเห็นเงาฉัน อยู่ในพระเนตรพระองค์ ใช่เป็นเพราะฉัน นั้นดีเหนือใครใคร แต่โดยพระคุณ ที่พระองค์ประทานแก่ฉัน
อาจมีบางครั้ง ที่ฉันอ่อนแรงล้มลง ทรงอุ้มโอบฉัน ไม่เคยทอดทิ้งฉันไป ทรงโอบกอดฉัน ด้วยความรักยิ่งใหญ่ ความรักพระองค์ ช่างล้ำค่าอัศจรรย์ พระองค์เพียงผู้เดียว คู่ควรคำสรรเสริญ พระเกียรติเป็นของพระองค์ กางเขนสำหรับฉัน นั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนาม พระองค์เพียงผู้เดียว คู่ควรคำสรรเสริญ พระเกียรติเป็นของพระองค์ กางเขนสำหรับฉัน นั้นล้ำค่าเกินเข้าใจ ขอเธอทูลบูชาพระนาม เยซู พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าไกลพระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจ ข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์
ในตอนที่ กษัตริย์ดาวิดต้องหนีจากกษัตริย์ซาอูลหนีการโดนไล่ฆ่าไป อยู่อย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางความกลัวของเขาท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่มีใครกษัตริย์ดาวิดยังคง ยืนหยัดที่จะอธิษฐานและร้องทูลต่อพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดได้เขียนไว้ว่าพระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า เป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัย ทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของข้าพเจ้า เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวห์ และผู้ใดเล่าเป็นพระศิลา เว้นแต่พระเจ้าของพวกเรา คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรง และทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย อยากจะหนุนใจที่ประชุมนะคะว่าไม่ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์แบบไหน พระเจ้าจะเป็นที่ลี้ภัยให้กับเราเสมอเราสามารถวิ่งเข้าไป ร้องหาพระองค์ กอดพระองค์ นะคะพระองค์จะอ้าแขน รับเราเข้าอยู่ในกำบังของพระองค์เสมอ ข้าแต่พระยาเวห์ โปรดทรงกรุณา ข้าพระองค์กำลังทุกข์ใจ ดวงตาก็โรยแรง ไปด้วยความระทม จิตใจและร่างกายร่วงโรย ข้าถูกลืมเหมือนคนตายไม่มีใครใส่ใจ ดังภาชนะที่มันแตกสลาย ได้ยินเสียงคำนินทา จากผู้คนมากมาย แต่ข้าจะวางใจ พระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ดักข้าพระองค์ เพราะพ
องค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ขอมอบวิญญาณให้พระองค์
ไม่ว่าเป็นความกลัวใดๆไม่ว่าปัญหาใดๆขอเราร้องทูลต่อพระองค์และให้พระองค์ทรงนำชีวิตของเรา
ทรงสะสมความดี ให้ผู้ที่ยำเกรง ทรงซ่อนเขาอยู่ในพระพลา ข้าแต่พระยาเวห์ อย่าให้ข้าต้องอาย โปรดทรงช่วยให้ข้าพ้นภัย วันเวลาที่ข้ามี อยู่ในพระหัตถ์ โปรดทรงช่วยข้าให้รอการข่มเหง ขอพระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงเหนือข้า โปรดทรงช่วยข้าด้วยรักพระองค์
เรายืนขึ้นด้วยกัน
พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ดักข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ดักข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการ ขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ดักข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ขอมอบวิญญาณให้พระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย
พระเจ้าคะขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ทรงอ้าแขนตอบรับเราเสมอ ขอบคุณที่ทรงเป็นที่พักพิงเป็นกำบังอันแข็งแกร่งของเรา ขอพระองค์จะทรงอยู่ในชีวิตเราเสมอไป อาเมน